สวัสดีครับนะครับ ผมหลังจากนะครับ รอบที่แล้วเขาไปติดอยู่ที่นะครับ ผม แถวแถวพุ่นละครับ ผม หนองกรุงศรีโพนทอง นะครับ แล้วก็ อิหยังอ่ะ ไอ้ สมเด็จนะครับ ผมแล้วก็ไปส่งผ่านขุดมันนะครับ รอบที่แล้ววังก่อนนะครับ มื้อนี้ก็ออกเดินทางต่อนะครับ เช้านี้นะครับเขากลับมาฮอดอยู่ที่นะครับ บ้านนาไฮเดียวนะครับผม
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวขวา
อำเภอชื่นชมนะครับ ผม จังหวัด ขอนแก่นบ่ขอนแก่นได้เนาะเขตนี้เนาะ สารคามอยู่ที่นี่ สารคามอยู่นะครับ ผม ชื่นชมเออชื่นชมสารคามเนาะ เออ ชื่นชมเชียงยืน คำใหญ่น้อยเดียวแลนแลนไปอีกน้อยเดียวคำใหญ่แล้วนี่ อืมก็คำคำใหญ่แลนไปอีกน้อยหนึ่ง นะครับบ้านนี้ตั้งแต่สามปีขึ้นหลังผมเคยมาติดไว้นะครับเป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับตั้งแต่ยุคแรกนะครับ เขามาซอยเดียวกันเลยนะครับตัวนี้บ้านบ้านนาไฮเดียว ตัวนี้สีน้ำเงินนี่น้อยเนาะอันบ่ โอ้มันนี่มีแต่สีน้ำเงินตัวนี้กับจอห์นเดีย จอห์นเดียกับเอาสีน้ำเงิน เอาจวดหน่อยสดชื่น เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยบ่เฝ้าจังได๋ พุ่นน่ะจะได้ไปสาแก้วต่ออีกได้มื้อนี้เออมื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นบ่แม่นมื้อนี้เว้าผิด <laughs> ลงสาแก้วต่ออีกพี่น้อง สาแก้วที่เป็นรถไม่มีคานดันสี่สิบแรงนะครับ รถสิบ่มีโค้งอย่างจักอย่างเลยนะครับที่ผมสิลงไป นะครับ รถจะไม่มีอะไรสักอย่างเลยมีแต่ตัวคนหล่นเลยนะครับ อันนี้เขาเบิ่งน้ำ YouTube เป็นไว้ บ่ได้เห็นคันนั้นเด้อสามปีขึ้นหลังผมได้มาติดแล้วนะ บักสามปีขึ้นหลังรุ่นแรกเลยเด้อนั่น ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไปไกลแล้ว <laughs> มันไปฮอดไกลแล้ว
ว่าต้องไปถามหาทุกคน
แม่นพอเบิ่งใน YouTube กันแล้วแล้วเนาะ มีให้เบิ่งทุกมื้อครับสำหรับอูเฮา ห้าหลังมือสามเครื่องพุ่นนะครับผมผมลงให้เบิ่งนะครับพี่น้อง จังมื้อนี้ก็สองนะครับเนี่ย จังมื้อนี้ก็สอง แล้วเมื่อวานนะครับทั้ง เอฟ ซี ทั้งกาฬสินธุ์นะครับ บ้านยังไง บ้านมื่นๆนี่แหละครับเพิ่นก็สั่งนะครับ เอฟ ซี เก่า แล้วก็มีแต่ เอฟ ซี เก่าทั้งนั้นนะครับที่สั่งผมเพิ่นเห็นตัวอย่างกันนะครับ แล้วก็สิมีอีซากินะครับที่อีซากิสี่สิบแรง นะครับสั่งกับเฮาติดได้ทุกรุ่นแหละพี่น้องวันแต่พี่น้องเฮาสั่ง ก็ติดใส่แต่รถไถนาน่ะพี่น้อง อืม
ทำไงดี
ชัก นี่ครับ
เอ้ยมันหมุนหน่อยนะกล้วยมากให้เลยนะ
ว่า เพิ่นเอาสีน้ำเงินนะครับ ผ้าสิบผืนได้หน่อยเนาะ สิบผืน อืมอืมสิบผืนนะครับ ครับมาหอดกะสีมะลึงตึงตั้งเลยนะครับผมล่ำเลยนะครับ พื้นที่กว้างนะครับ บ่บ่บ่ไหวยออ้อยอคู่เล่นบ่ นะครับ โอเคพี่น้องค่อยชมกันนะครับเวลาไปประมาณจักชั่วโมงกว่าน้อยๆนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ นะครับ คันแรกของรอบอีกแล้วนะครับวันนี้มาติดสองคันนะครับมีจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ คูโบต้าห้าสิบแรงนะครับผม สีน้ำเงินทั้งสองคันเลยนะครับ คันแรกจบที่อำเภอชื่นชมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นห้าสิบแรง พระ ไอ้แล้วว่าหันล่ะ พอ นะครับพอแล้วพอแล้วนะครับพร้อมงามหอมปากหอมคอได้ไปเสียไอ้ ได้แล้วเจ จะเขียนสมอันนั้นให้เขาไปล่ะ เขียนจับสลากน้ำเขาไป นะครับพี่น้องก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับสีน้ำเงินนะครับหัวจระบีนะครับมีอยู่แปดหม่องนะครับใส่ให้เบิดนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ ที่เป็น หูกอหกหูพี่น้องเขากอกันง่ายๆนะครับตัวนี้ เป็นได้ถึกใจบ่ คือบ่ คืออยู่งามอยู่เนาะ เออ <laughs> ต้องต้องสั่งไปเบิ่งพี่น้องค่อยสิรู้นะครับเบิ่งในวิดีโอบ่คือตัวแท้เด้ <laughs> ตัวแท้นี่หัวยังคักเลยนี่รอขนาดนี้นี่ เนี่ยพี่น้อง ต้องเบิ่งตัวแท้นะครับ นี่ ติดตั้งบ่ทันเสร็จครับทางหนองบัวซอก็โทรมาสั่งอีกแล้วครับหาสิบแรงเอาสีน้ำเงินด้วยกันล่ะว่าซั่นว่า ก็สิไปให้ด่วนเติบอยู่แล้วครับอีกจัก สี่ห้ามื้อหกมื้อพุ่นล่ะครับ ทางหนองบัวซอก็ได้หามีหมู่มาอีกจักคันสองคันนะครับทางอุดรก็ได้ หนองบัวลำพูจังหวัดเลยอย่างที่แหละครับโซนนั้นกำลัง เตรียมตัวถอนมันกันนะครับบ่เกินเดือนหน้านะครับทางพุ่นก็ได้ทุกหม่องแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ น่าจะเริ่มถอนกันนะครับเดือนหน้าเดือนฮื้อนะครับ นี่ครับพี่น้องช่องทางการติดตามเขาก็มีให้เบิ่งนะครับเด้อมีให้เบิ่งทุกมื้อนะครับ บางมื้อก็สองคลิปบางมื้อก็สามคลิปบางมื้อก็คลิปเดียวนะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าชุดแยกระบบนะครับกระบอกกระบอก control ไม้เบิดนะครับพี่น้องใบดันก็ยังปกติอยู่นะครับตัวนี้ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับเขาก็ เอากระบอกใหญ่ๆมาให้ครับบอกฟอร์ดใหญ่นะครับ แยกระบบนะครับเดินสายให้สวยงามเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับใส่ประกับหลัดเบิดนะครับตัวนี้เป็นสายสองสั้นนะครับ control สี่สิบลิตร นะครับติดตั้งฮอตหน้าบ้านเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ อูเฮาสิบ่มีเหล็กกองใส่นะครับเฮาสิใส่เหล็กรางน้ำให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ เหล็กพวกหูพวกหยังก็เป็นเหล็กหนานะครับเหล็กสี่หุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวดึงใกล้มือนะครับเฮาสิบ่ได้ เมื่อยมือนะครับลองไปสดชื่น ลองงาหรือยัง ไม่ลองเลย ลองแหน่ มา ลองก่อน ลงวะ เออมันดิดตับดิดตับบางทีนะแม่เห็นว่าก็ได้เนาะเออ ดิดตับดิดตับเด้อ นะครับพี่น้องเขาก็จะไปพอกันคันที่สองเลยนะครับผม เป็น จอห์นเดียห้าสิบแรงนะครับ เอาสีน้ำเงินมาท่านว่า นะครับแยกระบบอยู่บ้านบ่อใหญ่นะครับ บ้านบ่อใหญ่น่าจะประมาณสามคันถึงสี่คันแหละผมก็จำบ่ได้ครับมันติดทุกปีครับบ้านบ่อใหญ่ ปีนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นคันแรกนะครับบ้านบ่อใหญ่ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอ้เขาท่าไว้บัดที่นี่ สบายแล้วมีแนวยกแล้วพี่น้อง บ้านนี้ก็อยู่เลาะๆบ้านอย่างเงี้ยอันไอ้ยังก็คือ คำใหญ่นะครับชี้ชี้ไปอีกข้าวเดียวกับบ่ไกลปานใดนะครับบ้านคำใหญ่ อันนี้บ้านยังก็บ้านนาให้เดียวบ่ ครับบ้านนาให้เดียวนะครับ เอฟซีอยากมาเบิ่งมาเบิ่งได้เลยนะครับบ้านนาให้เดียวนะครับถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆทั้งนี่ละทั้งคำใหญ่ทั้งหยังนี่แหละ แต่ว่าก็ยังขึ้นชื่นชมอยู่เนาะแม่นบ่ ชื่นชมอยู่นะครับ ชื่นชม คำใหญ่ก็ไปกันนวลได้นะครับไปได้หลายทางหนองกรุงศรีก็ได้นะครับ หรือที่เขาสารคามก็ได้นะครับมันบ่ไกลนะครับ โอเคพี่น้องไปพอกันกันที่สองเลยนะครับ